สวัสดีเพื่อนครับ วันนี้มาอยู่ผม Bank Parin วันนี้เราอยู่กับเว็บ Free Bitcoin นะครับสองเว็บนั่นเอง Free Bitcoin กับ Free Ethereum นะครับสองเว็บหลักๆที่ตอนนี้ผมหาฟรีอยู่ โอเคครับเพื่อนๆก็อย่างที่เพื่อนๆได้อ่าที่ผมเกริ่นไปเนาะโอเคครับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับผมก็ตอนนี้คือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับในการเก็บเหรียญฟรีแทบจะหายได้ยากนะครับแล้วก็ อ่าควรมีอ่าควรระวังด้วยนะครับเพราะอาจจะติดมัดแวร์หรือว่าติดในการอ่าแฮกรหัสอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าไอตัวของ Free Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยคือผมคือสมัครไว้ตั้งนานมากครับตั้งแต่สมัยตอน Bitcoin ที่มันแจกนะครับผม อ่าประมาณสัก หนึ่งพัน สองพัน เลยสมัยนั้นนะครับเพื่อนๆเห็นอ่ะครับเห็นปะแจกสามซาโตชิชินะครับผมแต่สมัยนั้นคือมันแจกมันแจกหลักแบบว่าถ้าเป็นสมัยนี้ก็เท่ากับตอนนี้สมัยนั้นกับสมัยนี้อะไรอย่างนี้นะครับส่วน Ethereum นะครับก็แจกสี่สิบหกถ้าถามว่าเยอะไหมมันก็เหมือนกับว่าเป็นพ่อกับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยเออพ่อกับลูกนะครับตามมาก็คือเป็น Ethereum แล้วก็ส่วนจะมีของอ่า Litecoin นะครับไอตัวเนี้ยผมจำรหัสไม่ได้นะครับผมก็ใครที่อยากสมัครก็กดตรงนี้ไปเลยแต่สำหรับสองลิงก์นี้เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับมาหากันฟรีๆไปก็ผมบอกเลยนะครับหนึ่งชั่วโมงเนาะ หนึ่งชั่วโมงอ่ะเราจะเก็บได้อยู่สาม อ่าชาโตชิ นะครับอ่าแล้วก็ ไอ้นี้หนึ่งชั่วโมงจะเก็บได้ทั้งหมดสี่สิบหก Ethereum นะครับมันเป็นหน่วยย่อยอ่าแล้วจะถอนยังไงโอเค วิธีการถอนนะครับจะมีการถอนอัตโนมัติกับการกดถอนเองนะครับเราไปเลือกอ่า withdraw กัน โอเคครับอย่างที่เรารู้กันเลยจะมี auto นะครับจะผมจำไม่ผิดว่าทุกวันอาทิตย์นะน่าจะทุกวันอาทิตย์ขั้นต่ำนะครับ สามหมื่น ผมมีแค่หมื่นเดียวจริงๆผมก็มีแหละแต่คือผมอะไปเล่นเล่นฟุตบอล <laughs> ไปทายผลฟุตบอลครับผมนะมันก็จะเข้ากระเป๋านี้ของผมนะครับกระเป๋า Bitcoin นะแล้วก็ใช้เวลาห้าวันนี้คือในการถอนเอา auto นั่นเองจะไม่มีค่า fee นะครับผมเดี๋ยวผมว่าตึ๊ดๆเดี๋ยวผมดูก่อน อ่าไม่มีค่า fee เนาะ auto อ่ะเนี่ยตรงนี้คือไม่มีค่า fee นั่นเอง ต่อไปจะเป็นอ่าช้าครับผม slow นั่นเอง หกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอ่าเราลองถอนไปเลยออปุ๊บ นะครับค่า fee นะครับทั้งหมดนะครับผม สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ชาโตชิครับผมแปลว่า อ่า ผมอะ ตอนนี้คือผมมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ นะครับแปลว่าผมก็ต้องเอา สามพัน มาลบผมก็จะได้อยู่มันอ่า เจ็ดพัน ใช่ไหมอ่า หกพัน เจ็ดพัน ผมว่า ไม่ดีครับผมผมว่า auto ดีสุดแต่อย่าลืมนะครับขั้นต่ำในการถอนคือ สามหมื่น เหมือนเดิม สามหมื่น นี่ก็ประมาณสามร้อยเลยนะเพื่อนๆคือในตัวที่ผมกดมาตลอดสิบปี นะครับจริงๆผมมีบัญชีที่ผมจำไม่ได้ด้วยอ่าผมก็สะสมมาได้ประมาณร้อยกว่าบาทเพื่อนๆก็ลองเอาไปคำนวณดูแล้วกันต่อไปจะเป็นอ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่นี่คือจะเป็นแบบรวดเร็วค่าธรรมเนียมจะสูงมาก นะเห็นว่าค่าธรรมเนียมจะสูงมากแล้วก็เรากดถอนปุ๊บอ่ะผมลืมไปสมมติถ้าเรากดถอนเราจะได้ยอดนี้ครับผม แต่ก็ตามขั้นต่ำนะย้ำว่าตามขั้นต่ำ ต่อไปจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ค่าฟรีหนักมากเพื่อนๆค่าฟรีประมาณ โอ้โห หมื่นสามพัน ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองร้อยบาทเลยก็ไม่แนะนำนะครับให้เป็น auto แล้วก็พยายามกดไปเรื่อยๆเราอาจจะโชคดีนะครับได้รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งของไอ้นี่ที่นาที่นี้ก็คือแต้มนะครับ หนึ่งหมื่น เราจะได้มา ศูนย์จุดศูนย์สาม ผมว่ายากมากนะครับส่วนตัวผมเคยได้นะครับเคยได้แค่ตรงนี้นะสามช่องแรกนะครับอ่าสามช่องแรกจริงๆเลยส่วน Ethereum ผมเคยได้ อ่า โอเคมันจะมีโฆษณาเด้งจะได้ทั้งหมดเนี่ยครับประมาณนี้ ผมไม่เคยได้ หนึ่งหมื่น ไม่มีผมมันไม่มีใครเคยได้ หนึ่งหมื่น หรอกเว้ยแต่คือผมเคยได้เก้าเก้าแปด นะครับเก้าเก้าแปดก็ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้ว ผมเคยถอนหรือเปล่าลองไปดูดิ ไม่เคยนะครับแต่ไอตัวนี้นะครับขั้นต่ำในการถอนนะครับ ก็ ศูนย์จุดศูนย์สาม ค่าฟรี ศูนย์จุดศูนย์สาม แปลว่าสมมติถ้าเราจะเราเราถอน ศูนย์จุดศูนย์สาม แปลว่าเราก็ได้ศูนย์บาทด้วยคือให้มัน auto ก็ได้ผมว่า auto จะดีที่สุดแหละ นะแล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งนะครับผมเป็นระบบฝากออมเพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ้ยระบบฝากออมคืออะไรนะครับแปลว่าเราอ่ะมีเหรียญตรงเนี้ยนะครับแล้วเรา อยากให้มันเออไม่อยากถอนไม่อยากอะไรนะครับเราก็มาฝากนะครับอ่าจะเป็น สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่ผมมีตัวเนี้ยคือมันไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับแต่สมมุติถ้าผมมี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ผมจะได้ตกนะครับผม วันนะวันละอ่าสิบซาโตชิคือเพื่อนๆปล่อยลืมไปเลยนะครับปีนึงเราจะได้นะครับผม สี่พันแปดสิบ ซาโตชิถ้าถามว่าเป็นเปอร์เซ็นต์กับไอ้ตัวเนี้ยถือว่าคุ้มค่าไหมผมก็มองดูว่าแล้วแต่เพื่อนๆครับอันนี้คือ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน เดือนนึงเราเติมแบบว่าทีละ หนึ่งพัน เดือนต่อไปก็ หนึ่งพัน ก็จะเป็นสองใช่ไหมเดือนต่อไปจะเป็นสามมันก็จะคูณไปเรื่อยๆครับ จบมันก็จะจบ อ่าปีหนึ่งก็จะได้เท่านี้แล้วก็เราก็จะเอาไอ้ตัวอื่นมาคูณทบขึ้นไปมันเป็นการทบยอดนะครับถ้าจบทั้งหมดสิบปีนะครับสิบปีไม่รู้ว่า Bitcoin จะขึ้นไปขนาดไหนนะ อืมเราก็จะได้มาประมาณนี้แต่มูลค่าอาจจะเพิ่มขึ้นเข้าใจไหม ประมาณนี้นะตอนตัวผมอ่ายัง ยังไม่รู้ว่าตัวเนี้ยฟังอ่าฟังก์ชันเนี้ยคือมันจะทำยังไงเนาะแต่ส่วนตัวคือผมมีมีมีเท่านี้ครับมันยังไม่สามารถปันผลได้ประมาณนี้ส่วนอีกเว็บนึงอ่า Free Ethereum นะครับก็มีเหมือนกันระบบ อันนี้ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าเยอะ เท่ากับคูณสองเลยนั่นเองเพราะตอนนี้ที่ผมมีนะครับมันไม่ได้คูณอะไรเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าขั้นต่ำในการถอนเพื่อนๆเห็นไหมนะครับเนี่ยในการถอนมันอยู่สามใช่ไหมมันก็ยังไม่ได้ครับแปลว่าสมมุติถ้าเรามีเงินสัก ตอนนี้ Ethereum ประมาณ ห้าหมื่น ใช่ไหมก็หนึ่งเหรียญไปเลยหนึ่งเหรียญ Ethereum เราจะได้ต่อวันนะครับผมต่อวันนะนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ซาโตชิแปลว่าสมมติถ้าเราเพิ่มสมมติคนที่มีเงินอะมีเงินประมาณซื้อวันปีหนึ่งสิบสอง ตกไปสิบสอง Ethereum แปลว่าต่อปีเราจะได้อยู่ศูนย์เราจะได้มาอีก ห้าหมื่น เข้าใจกับความหมายของผมนะครับแปลว่าสมมติถ้าเราไม่มีงบไม่ถึงผมก็แนะนำครับให้เป็นเริ่มต้นด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Ethereum เท่าไหร่วะผมก็จำไม่ได้นะ ETH อ่าลืมลืมลืม ETH บาท อ่าทำไมมันเป็นตารางอย่างนี้อ่ะไม่มีตารางเช็คหรออ่าโอเคนี่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ห้าพัน นะครับก็เดือนหนึ่งถ้าเพื่อนๆแบบว่าแบ่งแบ่งเงินนะครับอ่ามาฝากในตัวนี้นะครับถ้ามีความเสี่ยงไหมผมบอกมีความเสี่ยงทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดนะครับก็ ห้าพัน เพื่อนจะได้ตกวันละสองอ่า สองพันหนึ่งร้อยศูนย์เก้า ค่าเงินนะครับมีขึ้นมีลงเนาะนะนอนนะนอนนะ <laughs> โอเคนี่แล้วเนี้ยเดือนต่อไปเราเพิ่มมาสองเดือนต่อไปเพิ่มมาสามจบถ้าเราจบปุ๊บเราจะได้มาเท่าไหร่ก็คือ ศูนย์จุดสอง ครับอ่ะ ศูนย์จุดสอง แล้วเราได้นี่มาทั้งหมด ศูนย์จุดเก้า จริงๆเพื่อนๆต้องบวกขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะเว้ยไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่แบบนี้นะอ่ะผมว่าเอาเอาคร่าวๆเลยก็ได้มาได้ ห้าพัน ปีหนึ่งหนึ่งเราสามารถถอนได้ด้วยไม่ใช่ว่าเงินที่เราฝากเข้าไปดองไว้ ศูนย์จุดสอง เนี่ยมันไม่สามารถถอนได้มันถอนได้นะมันสามารถถอนได้ทุกเมื่อถ้าเราเดือดร้อนเรื่องเงินเราก็ถอนนะครับอันนี้เป็นเป็นการฝากแบบเปอร์เซ็นต์นะครับย้ำว่าผมว่า แปดเปอร์เซ็นต์ นี้ถือว่าโอเคส่วนไอ้เว็บเนี้ยคือมันเป็นเว็บที่หนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะปิดตัวลงไปหรือเปล่าแต่มันเคยปิดเว็บหนึ่งไปฟรีอ่า Free Dogecoin ครับผมเว็บนั้นคือผมเศร้าใจมากเลยเพราะว่ามันทำให้ผมได้ต่ออาทิตย์อะหนึ่งร้อย Doge สมัยก่อนนะแต่จริงๆผมก็ยังค้างอยู่ประมาณสักแปดสิบ Doge เก้าสิบ Doge มันไม่ถึงยอดขั้นต่ำในการถอนหนึ่งร้อย Doge แล้วมันก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมเข้าให้ดูก็ได้นะจริงๆมันน่าจะมีอยู่มีไหมไม่มีอ๋อไม่มีจริงๆเพื่อนๆอ่าไม่มีครับอืมไม่เป็นไรปล่อยมันไปนะครับโอเคประมาณนี้ครับเพื่อนๆผมก็ขอฝากสองเว็บนี้ไว้อ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่อยากจะลงทุนหรือว่าเงินเหลืออยากจะเอามาฝากหรือว่าอยากแบ่งปันเอออยากแบบปันผลในเว็บนี้ก็สามารถทำได้เพราะเว็บนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่หนึ่งหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผู้ที่ผมเคยสัมผัสอ่ะมันโอเคมากมันสามารถมีการเล่นพุนันเอ่อพนันบอลด้วยนะครับขั้นต่ำในการการแทงก็ง่ายๆครับเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าอันไหนชนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะแทงให้ดูเลยก็ได้แต่ผมอ่ะก็ตามที่เพื่อนเห็นนะอันนี้คือหนึ่งซาโตชินะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองลองแทงให้ดูอันนี้สิบ สิบซาโตชิเห็นปะผมแทงไปแล้วถ้าชนะผมจะได้เนี่ยผมจะได้มาบวกสองอ่าประมาณเนี้ย แต่น้อยมากครับผมนะก็เล่นขำๆมันไปนะครับ สนุกสนาน โอเค ประมาณนี้ส่วน Free Ethereum ไม่มีนะครับสองเว็บนี้ที่ผมกดหลักๆเลย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ถ้าเพื่อนชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้กับช่อง Bank Parin ด้วยนะ ถ้าผมพูดผิดหรือติดขัดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผม จัดฟันนะครับ แล้วมันก็อาจจะมี <laughs> พูดติดติดขัดขัดนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า